สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะมื้อนี้ก็จะมารีวิวของเนาะค่ะ แฟนเพิ่นสั่งออนไลน์มาให้จ้ะเพิ่งมาฮอดจ้ะอ่าแล้วก็นัทก็จะมาอ่ารีวิวเสื้อผ้าไปฮอลิเดย์เนาะค่ะพี่น้องจ้าว่านัทอ่าได้อิหยังมาแหน่เนาะค่ะอ่าก่อนไปเบิ่งจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจนัทแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะจะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิป แล้วก็จะได้บ่พลาดทุกคลิปเวลานัทโหลดคลิปลงเนาะจ้ะ ก็เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะค่ะว่าของมีหยังแหน่มื้อนี้บ่ได้ใส่ไมค์เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> ก็นัทก็แกะเบิ่งแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าอ่าแฟนสั่งออนไลน์มาให้เนาะค่ะ สีแดงๆจะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อนแม่นบ่ค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> พุ่นน่ะแฟนเราสั่งสีแดงมาให้ <laughs> เอ้าเขาแถมอิหยังมาให้นำนี่ นี่บ่ได้สั่งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าหมวกจ้ะพี่น้องเบิ่งหมวกสีแดงจ้ะ <laughs> มีแอร์นำ <laughs> นะคะ หมวกสีแดง ใส่เลยบ่ <laughs> สีแรงจัง สีงามอยู่เด้อล่ะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะค่ะเนี่ยจ้ะหมวกสีแดงใส่ครอบหูนำจ้ะพี่น้อง นัดบ่ได้เอาผมเขาเนาะค่ะเพราะนัดบ่ได้เฮ็ดอาหารเนาะค่ะพี่น้องจ้าแต่ว่านัดใส่หมวกซื่อๆ <laughs> สีแดงอ่าหนูน้อยหมวกแดงเนาะค่ะพี่น้องจ้าเขาแถมอันนี้มาให้นะจ๊ะพี่น้องเนี่ยค่ะอีหยังล่ะพี่น้องนัดก็บ่รู้มันคล้ายๆสร้อยจ้ะพี่น้องเนี่ยเขาสั่งหมวกแต่เขาแถมอันนี้มาให้นะคะ <laughs> เนี่ยจ้ะมันเป็นกับคล้ายๆกับหินนะคะพี่น้องหินนำโชคหินอิหยังสักอย่างล่ะค่ะพี่น้อง แบบแฟชั่นนะคะพี่น้องสร้อย เป็นสร้อยอ๋อนัดนึกว่าแต่อีหยัง <laughs> หมวกซะแดงเชียวสามีเลือกให้เด้อค่ะพี่น้อง จะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อนอิหยังล่ะเนี่ยโอ้หมวกสีแดงผ้ากันเปื้อนพี่น้อง <laughs> ผ้ากันเปื้อนสีชมพู นี่จ้ะพี่น้องผ้ากันเปื้อนสีชมพูพี่น้องเบิ่ง <laughs> สีสวานเชียว <laughs> ผ้ากันเปื้อนจ้ะมีกระเป๋าทั้งหน้าสองกระเป๋า มีกระเป๋าสองกระเป๋าเนาะคะพี่น้องจ้าเนี่ยค่ะ ประมาณนี้จ้ะใส่เลย <laughs> ใส่รีวิว <laughs> เนี่ยจ้ะประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องจ้านี่สายผูก ประมาณนี้ค่ะ <laughs> สรุปแล้วนะสิมารีวิวหรือว่านะสิมาใส่สุดให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง ขออภัยเนาะค่ะ เสียงน่าจะแหบแน่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะว่านัดไอค่ะ แต่ว่านัดบ่ได้ติดโควิดเด้อจ้ะบ่ติดโควิดนำเขาจักเทื่อเพียงแต่ว่าไอฝนตกมื้อนี้ฝนตกแฮงฟ้าฮ้องพร้อมจ้ะพี่น้อง <coughs> แล้วก็ดื่มน้ำขิงตลอดค่ะพี่น้องเพราะว่านัดใกล้สิไปฮอลิเดย์ค่ะพี่น้องนัดก็เลยต้องแบบว่า ดูแลเจ้าของให้ดีๆนะคะ <laughs> บ่อยากให้อ่ามันติดเนาะค่ะพี่น้อง เสียเวลาค่ะอ๋ออันนี้อันใส่หมูแท้จ้ะพี่น้องจ้าเนี่ยค่ะสามแพ็คค่ะ ใส่หมูแท้อ่าสั่งมาจาก อันนี้เนาะค่ะพี่น้อง สั่งออนไลน์ แฟนเราสั่งให้ค่ะพี่น้อง อย่างละทองมาสเตอร์บ่ซีซันซีซันนิ่งนะคะนะคะ ของอันนี้เนาะค่ะ สั่งมาจากหมองนี้เนาะค่ะ แต่ว่าสั่งของอันนี้ได้ไวค่ะพี่น้องใส่หมูนี่ได้ไวบ่กี่มื้อก็ได้ละค่ะบ่ได้รอดนจ้ะพี่น้องสามแพ็คค่ะ เขาก็หมักเอือบเกลือมาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เวลาเขาสิเอาไปอ่ายัดใส่กรอกเขาก็แช่น้ำไว้ทั้งคืนเลยข้ามคืนเลยจ้ะพี่น้องบัดนี้เขาจังมาค่อยอ่าล้างใส่ออกเนาะค่ะล้างให้ดีๆแล้วจึงค่อยเอ่อเอามายัดอ่าใส่กรอกค่ะ ก็ใส่กรอกแท้อ่าแพ็คหนึ่งก็ประมาณสี่ปอนด์ยี่สิบสี่ p ค่ะพี่น้อง ทั้งอ่ารวมสามแพ็คก็ตกไปสิบสองปอนด์เจ็ดสิบสอง p ค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ ที่สั่งไปแฟนสั่งให้มาที่นี่ก็ อันนี้แฟนก็ซื้อให้ถุงมือค่ะ นัดก็เลยลองแกะเบิ่งว่านัดใส่ได้พอดีบ่อันนี้มันอันนั้นใส่หน่อยเนาะค่ะพี่น้องจ๋าก็ปรากฏว่าพอดีมือเลยค่ะบ่หลวมไปบ่ใหญ่ไปบ่น้อยไปค่ะ ก็เอ่อผ้าปิดจมูกเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็อันนี้ค่ะพี่น้องจ๋าตาชั่งค่ะพี่น้องโบอิเล็กทรอนิกส์เนาะค่ะพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะ เครื่องนี้มันสำหรับห้ากิโลค่ะพี่น้อง เขาเอ่อการันตีสิบห้าปีค่ะ เครื่องนี้เนาะจ้ะเครื่องสั่งเนาะค่ะเดี๋ยวนาสิให้เบิ่งข้างในมันเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือถ้วยเขาค่ะพี่น้องไว้ใส่ใส่กรอกหรือว่าไว้ใส่หยังกะซามเฮาสั่งอยากสั่งจักโลจักโลจักขีดหยังก็ว่าไปเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนอันนี้เป็นตัวฐานเขาค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวฐานเขา แต่ว่าถ้วยนี่มันถ้วยอันอันนี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ยค่ะถ้วยไว้เอ่อสั่งของเนาะค่ะเนี่ยค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ แล้วก็มีพี่ท่านหนึงเนาะค่ะ ที่เพิ่นเอ่อเป็นเพื่อนนัดในเอ่อ Facebook เนาะค่ะเพิ่นก็ถามนัดมาว่า นัดไปใส่อีหยังมาคือผมงามแท้ประมาณนี้เนาะค่ะ พี่น้องอ่านัดก็อยากจะแนะนำตัวนี้ค่ะ พี่น้องจ๋านัดใส่ของตัวนี้จ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ Hair Food Aloe Vera and Coconut เนาะค่ะพี่น้อง นัดใส่ของตัวนี้ไว้มาสก์ผมค่ะเฮ็ดให้ผมนุ่มสลวยค่ะพี่น้องเงางามเนาะค่ะ ตัวนี้เลยจ้ะพี่น้องประมาณเอ่อสี่ปอนด์ได้นะคะ ประมาณนี้ถ้านัดจำบ่ผิดเนาะค่ะ บางที่มันก็ลดราคาค่ะพี่น้องประมาณสามปอนด์เอ่อสี่สิบสอง พี ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเขาลดนักราคาค่ะ ตัวช่วยของนัดก็คือตัวนี้ค่ะพี่น้องจ้าอันนี้ อ่ายาเสริมอาหารเนาะค่ะ นัดอ่า ท่านยาตัวนี้เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือ original ค่ะพี่น้องจ้าบำรุงผิวผมแล้วก็เล็บเฮานะคะพี่น้อง ตอนแรกนัดกะอ่าเห็นนัดกะ สนใจ เพราะว่าเขาบอกว่าบำรุงผิวผมแล้วก็เล็บเนาะค่ะ ก็เลยอืมเอามาลองเบิ่งก่อนหน้าประมาณนี้นะคะก็เลยเอามาลองกินเบิ่งก็สังเกตผิวเจ้าของเนาะค่ะแต่ว่าอยู่ในบ้านแบบอันอึมครึมอึมครึมสิเฮาสิบ่อ่าเฮาก็สิแบบว่าเห็นผิวเฮาแบบว่า มันบ่ค่อยจะอันนี้ปานใดเนาะค่ะ แต่เวลาเฮาออกไปแบบว่าอ่าที่สว่างสว่างเฮาสิรู้สึกได้เลยถึงผิวพรรณเฮามันสดใสกว่าเก่าเฮาสิมีความรู้สึกแบบแตกต่างเลยค่ะพี่น้อง อันนี้บ่ได้เว้าเกินเกินเชื่อค่ะพี่น้อง แต่ว่าเจ้าของลองกินแล้วก็เลยอยากจะมาแบ่งปันอยากจะมาแชร์เนาะค่ะพี่น้อง อ่ายาตัวนี้อ่ากินดีอีหลีค่ะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นอ่าเล็บมือของเฮาเนี่ย เล็บมือของเฮาเนี่ย อ่า มันสิเฮ็ดให้เล็บเฮาใสค่ะพี่น้องเฮ็ดให้เล็บเฮาใส มีแบบว่า อ่าน้ำมีนวลประมาณนี้นะคะพี่น้อง อ่าสว่าเส้นผมเส้นผมก็เฮ็ดให้ผมเฮาเงางามจ้ะพี่น้อง มันบำรุงทั้งผิวทั้งผมทั้งเล็บค่ะพี่น้องจ๋าซึ่งมันอยู่ในตัวเดียวกันเลยนัทก็เลยซื้อมาทานค่ะพี่น้อง แต่ว่านัทก็ทานไปได้ส่ำใดส่ำหนึ่งแล้วค่ะพี่น้องก็เหลืออยู่ แต่ว่าอ่านัทก็ทานซุมื้อล่ะค่ะ อ่าสำหรับกล่องนี้ก็จะประมาณเขาก็จะมีวิธีบอกนะคะ พี่น้องว่าซอยอิหยังซอยบำรุงเล็บจั่งใดจั่งใดประมาณนี้เนาะค่ะผมเนาะค่ะผิวประมาณนี้เขาก็จะมีวิธีบอกข้างหลัง แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษเบิดเลยนะคะ พี่น้องแต่ว่านัดอ่าลอง ทานแล้ว มันดีเนาะค่ะสำหรับตัวนัดเด้อค่ะ แต่ว่าคนอื่นนัดก็บ่รู้เพราะว่าสุขภาพของแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดกินอ่าถูกบ่ถูกเนาะค่ะก่อนกินเราก็ต้องแบบว่า อ่านให้ดีๆก่อนเด้อจ้ะบ่แม่นว่ากินสุ่มสี่สุ่มห้าจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะว่าบางคนอาจจะแพ้อาจจะอันนี้เนาะค่ะพี่น้องจ้าบางคนอาจจะบ่ถูกกับอันนี้เนาะค่ะ ก็อ่า Perfectil เนาะค่ะ Original ยู เค Number One Beauty Supplement เนาะค่ะ ตัวนี้เนาะค่ะ นัดอ่ากล่องนี้ก็จะประมาณเอ่อเก้าปอนด์ ถ้าช่วงเขาลดก็จะประมาณเจ็ดปอนด์เนาะค่ะ แต่ว่านัดซื้อถูกช่วงเขาลดก็เจ็ดปอนด์เศษๆค่ะพี่น้อง แต่ว่าราคาเขาอันที่เขาตั้งไว้นั่นเก้าปอนด์จ้ะ ค่ะแล้วก็ตัวนี้จ้ะพี่น้องจ้าตัวนี้คือแบบว่าบำรุงทั้ง ผิวทั้งผมแล้วก็ทั้งเล็บเนาะค่ะอ่า Hair Extra Support เนาะค่ะ เพราะว่าเป็นหยังนะกินตัวนี้แล้วเป็นหยังนะคือจังซื้อตัวนี้มาอีก เพราะว่าเอ่อนัดอยากให้ผมนัดดูสุขภาพผมดีนะคะพี่น้องนะก็เลยลองซื้อมากินเบิ่งก็เฮาก็สังเกตไปนำนะคะบ่แม่นว่าซื้อมากินแล้วก็บ่สังเกตตัวเองเนาะค่ะก็สังเกตมันมันก็ดีอีหลีค่ะพี่น้องจ๋านะก็เลยซื้อมากินแต่ว่าตัวนี้น่ะมันจะเอ่อมันจะบ่คือกล่องนี้เนาะค่ะ อันนี้ทานหนึ่งเม็ดเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเวลาเฮาอ่าทานอาหารนะคะ ส่วนกล่องนี้เนาะค่ะ Extra Support Hair Extra Support อันนี้คือแบบอ่าทานประมาณอ่าสองเม็ดเนาะค่ะพี่น้อง two tablets per day with your main meal เนาะค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้คือว่าต้องทานสองเม็ดเนาะค่ะเม็ดเขาก็ใหญ่เด้อค่ะพี่น้องอย่าว่าบ่ใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> เม็ดอยากใหญ่อยู่แต่ว่าเพื่อความสวยความงามเนาะค่ะอ่าผู้หญิงอย่าหยุดสวยเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเฮาก็ลูกหนึ่งอะเนาะค่ะ <laughs> ก็บำรุงเจ้าของแน่เนาะค่ะประมาณนี้นะเม็ดสีก็ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเม็ดสีเขา สีออกครีมๆแน่ประมาณนี้ค่ะสีเขางามอยู่จ้ะพี่น้องจ๋าเนี่ยค่ะประมาณนี้ก็สองเม็ดค่ะสองเม็ดต่อมื้อเนาะค่ะอันนี้แต่ว่าน่าจะบ่ทานแบบว่าสองอย่างในเวลาเดียวกันนะจ๊ะพี่น้องคือว่านัดทานกล่องนี้ให้มันเบิดซะก่อนจังค่อยมาทานตัวนี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋าก็แฟนเป็นสั่งออนไลน์ให้คือกันค่ะอ่าน้ำหอมของ
ตัวนี้ค่ะ
LANCôme ค่ะ Lavie est belle เนาะค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็ขนาดเอ่อห้าสิบมิลค่ะพี่น้องขนาดห้าสิบมิลนะคะก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทเจ็ดสิบกว่าบาทประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องกลิ่นข้าวหอมนี่จ้ะพี่น้องนะก็มักเนาะค่ะกลิ่นหอมนี่จ้ะนะคะเดี๋ยวจ้ะพี่น้องน้ำหอม LANCôme ก็แต่กี้นะก็บ่ฮู้จักใส่หรอกค่ะน้ำหอมของ LANCôme เอ่อแต่ว่านัดไปเฮ็ดงานบัดนี้อ่าไปเจอเอ่อหมู่ที่ทำงานใส่น้ำหอมตัวนี้แบบผู้หญิงผู้หญิงเนาะค่ะพี่น้องมันก็หอมนะคะพี่น้องขนาดย่างผ่านไปตั้งหลายห้องสิบห้องก็ยังกลิ่นก็ยังอยู่ค่ะพี่น้องนั่นก็เลยเอ่อมักกลิ่นมันหอมดีค่ะพี่น้องหอมแบบชวนหลงใหลแบบหอมอันนี้นะคะพี่น้องติดทนเนาะค่ะนั่นก็เลยลองซื้อมาใส่แต่ว่าน้ำหอมทุกน้ำหอมก็หอมเบิดทุกน้ำหอมอะค่ะพี่น้องแล้วแต่เฮาเนาะค่ะว่าเฮาจะมักน้ำหอมแบบแบบใดมักกินแบบใดประมาณนี้เนาะค่ะอันนี้คือขวดที่ห้าเนาะค่ะที่นัดใส่มาเนาะค่ะขวดที่ห้าแล้วแต่ว่านักก็ใส่อย่างอื่นนำเนาะค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่ามาติดใจของตัวนี้ก็ใส่ตัวนี้มาตลอดค่ะพี่น้อง <laughs> เนี่ยจ้ะน้ำหอม LANCôme เนาะค่ะพอดีจะไปฮอลิเดย์นำแฟนก็เลยซื้อให้จ้ะพี่น้องจ๋ามาเบิ่งตัวแรกเนาะค่ะพี่น้องนัดก็อยากหัวอยากหัวนัดไปซื้อนะก็หัวหล่อขึ้นในใจอยากหัวหล่อพี่น้องจ๋าอ่าเพราะว่าใส่เฮามันก็คือใส่เด็กหน่อยมาค่ะเพราะว่าเฮาคนไทยเนาะค่ะตัวน้อยจ้ะพี่น้องก็ก็เลยอ่าพอดีนัดไปอ่าในมาทาลานค่ะพี่น้องจ๋านัดก็ไปเห็นเขาห้อยเขาก็ลดราคาเนาะค่ะพี่น้องจ๋าอ่าแล้วก็เสื้อตัวนี้รู้สึกว่า อ่าเสื้อยีนนะคะพี่น้องเสื้อยีนใส่แบบว่าใส่แบบอ่าคลุมแบบเสื้อยืดหรือว่าเสื้อสายเดี่ยวจั่งซี้ประมาณเนี้ยค่ะพี่น้องเนี่ยมันก็แขนก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเอวก็จะประมาณนี้เอวแบบว่าเสมอเอวเฮานะคะพี่น้องเฮาใส่แต่พี่น้องฮู้บ่ว่านัดซื้อเสื้อของคนอายุจักปีพี่น้อง <laughs> อายุประมาณสิบสามปีค่ะนัดไปซื้อเสื้อเด็กน้อยมา <laughs> ใส่ได้พอดีแล้วจ้ะนี่นี่ใส่ได้พอดีแล้วจะใส่ให้เบิ่งจ้ะพี่น้องเอวมันก็ส่ำกับเอวเฮาค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ <coughs> จักสิมารีวิวอีหยังเนาะค่ะพี่น้องใส่เบิดซุอย่าง <laughs> นะคะ ประมาณนี้ก็ใส่ได้พอดีเลยจ้ะพี่น้อง แถมโตบ่แม่นใหญ่กว่าเฮาอีกบ่เพราะว่าเด็กน้อยนักเรียนอายุสิบสามปีวัยรุ่นอยู่นี่เนาะค่ะก็ตัวใหญ่อยู่เด้อจ้ะพี่น้องเบิ่งล่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งแต่ว่าอันนี้มันก็ซ้ำซ้ำเอวนัดเลยค่ะเนี่ยนี่เอวนัดอยู่หม้องนี้เนาะค่ะมันก็เลยเอวนัดมาจักหน่อยนึงเนาะค่ะเฮาก็ใส่กับเสื้อสายเดี่ยวเฮาเนาะค่ะหรือว่าเสื้อยืดเฮาก็ได้เนาะค่ะใส่คลุมเนาะค่ะแล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นเนาะจ้ะพอดีเลยจ้ะพี่น้องจ๋านี่แขนก็พอดีค่ะเนี่ยก็เลยนั่นล่ะได้มาจ้ะพี่น้องเขาลดพอดีก็เลยนั่นล่ะตะกี้มาอยู่เมืองนอกใหม่ๆนะก็แบบว่าซื้อของอายุเด็กน้อยนะคะใส่อ่าใส่เสื้อผ้าเด็กน้อย <laughs> ต่อมาก็เป็นเสื้อแบบนี้ค่ะพี่น้องนี่เสื้อแบบนี้เบิ่งเรียบๆนะคะพี่น้องเบิ่งเรียบๆน่ารักดีผูกโบทั้งหน้าค่ะเนี่ยจะใส่สบายๆผ้าเบาค่ะเบาถามว่าบางบ่มันก็บางอยู่แต่ว่าเฮาก็ใส่เสื้อซับข้างในค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะแบบว่าเฮาไปฮอลิเดย์เนาะค่ะพี่น้องมันก็อากาศร้อนจ้ะก็ต้องแบบว่าหาเสื้อใส่แบบหลวมๆแน่อย่ารัดเกินไปอย่างประมาณนี้เนาะค่ะหลวมๆใส่สบายๆเนาะค่ะลมพัดเย็นๆเนาะค่ะประมาณนี้จ้ะเสื้อน่ารักดีค่ะเนี่ยจ้ะแขนเขาก็จะประมาณนี้ระบายระบายประมาณนี้ค่ะกางเกงขาสั้นนัดก็มีหลายโตอยู่แต่ว่านัดบ่ได้เอามารีวิวทั้งเบิดเนาะค่ะเพราะว่านัดเอาไปรีดแล้วนะกับว่างๆๆทับๆกันนัดขี้คร้านไปรื้อเนาะจ้ะพี่น้องจ้าก็มีแต่กางเกงขาสั้นแบบนี้นะคะแบบใส่สบายๆค่ะพี่น้องบ่รัดบ่หยังค่ะเป็นผ้าสบายๆเบาๆค่ะก็บ่แพงปานใดเนาะค่ะอันนี้ก็มีกระเป๋าใส่โทรศัพท์เฮา <laughs> กระเป๋าใส่ตังใส่โทรศัพท์เนาะค่ะก็มีผูกโบทั้งหน้าก็ประมาณสิบสี่ปอนด์เนาะค่ะอยู่ในมัทลานค่ะพี่น้องนัดก็บ่ค่อยแบบว่าได้ซื้อของมียี่ห้ออิหยังดอกจ้ะพี่น้องกับเสื้อผ้าแบบธรรมดาธรรมดาอีหลีค่ะพี่น้องจ้ากางเกงขาสั้นอีกโตค่ะก็จะประมาณนี้ใส่สบายสบายค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะเนี่ยจ้ะใส่สบายอีหลีแบบเนี้ยแล้วก็ชุดเดรสเนาะค่ะชุดเดรสใส่ยามคืนหรือว่าใส่กลางเว็นก็ได้ค่ะพี่น้องชุดเดรสใส่ไปทานอาหารเนาะค่ะก็จะประมาณนี้เนาะค่ะน่าก็ลองใส่แล้วก็ใส่ได้พอดีค่ะพี่น้องชุดเดรสสีออกเขียวๆคนก็แห้งแหล่ๆซะล่ะ <laughs> เป็นกล้วยตานีแล้วค่ะพี่น้อง ชุดสีเขียว แต่ว่าลองใส่แล้วค่ะพอดีจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะทางข้างล่างก็จะเป็นอันระบายหม้องนี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็น่ารักดีอันนี้คือกันค่ะ สีน้ำเงินสีออกฟ้าๆขาวค่ะพี่น้องอ่าสไตล์เดียวกันสไตล์ระบายมันสิเป็นระบายหม้องนี้เนาะค่ะ เนี่ย แล้วก็เข้ารูปหม้องเอวจักหน่อยนะคะพี่น้องนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็กับหม้องนี้หม้องปลายก็ระบายคือสีเขียวเลยทรงเดียวกันค่ะพี่น้องแต่ว่าคนละสีเนาะค่ะนะก็ลองใส่แล้วมันก็อ่าเข้าท่าอยู่ค่ะพี่น้องลองใส่แล้วนะก็มักเนาะค่ะก็เลยถอยมาค่ะพี่น้องประมาณนี้ ชุดเดรสเนาะค่ะถามว่าราคาเท่าใดอันนี้มันราคาสิบหกปอนด์ห้าสิบพีค่ะ ก็เอามาสองตัวตัวละสิบหกปอนด์นะคะ ส่วนรองเท้าเนี่ย สีหวานเนาะจ้ะพี่น้องมึงสีชมพู <laughs> มีอันนี้ลูกเล่นหม้องนี้เนาะค่ะนี่แน่งๆแน่งๆหม้องนี้ <laughs> ส่วนรองเท้าตัวนี้ก็น่ารักดีค่ะพี่น้องเบิ่งตัวนี้ มันแบบว่าวิบแวบวิบแวบเป็นแบบเปียมองหัวเนาะค่ะพี่น้องนี่นะเป็นวิบแวบวิบแวบแล้วก็มีโบว์นำค่ะ เนี่ยจ้ะประมาณนี้เนาะค่ะรองเท้ารองเท้าแตะอันนี้ใส่แบบว่าใส่กับชุดเดรสค่ะถ้าเกิดว่ามาคลิปนี้จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ก็ได้
subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัดโดดลงจ้าสำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ